คุณเคยสงสัยไหม ว่าทำไมบางคนถึงชอบปิดไฟ เปิดแค่แสงจากจอคอม หรือหลอดเล็กๆมุมห้อง บางคนอยู่ในห้องมืดได้เป็นชั่วโมง โดยไม่รู้สึกกลัว บางคนบอกว่า แสงมันรบกวน บางคนบอกว่า ความมืดทำให้ใจสงบ แต่ในอีกด้านหนึ่ง บางคนกลับรู้สึกอึดอัดทันทีที่แสงหายไป ความจริงแล้ว ความชอบในแสงหรือความมืด มันไม่ได้เป็นแค่รสนิยมส่วนตัว แต่มันมีรากทางจิตวิทยาและชีววิทยาที่ลึกกว่านั้นมาก ในทางกายภาพของโลกที่เป็นจริง แสงมีผลโดยตรงกับระบบประสาทของมนุษย์ แสงแดดตอนเช้ากระตุ้นฮอร์โมนซีโรโทนิน ที่ทำให้เรารู้สึกตื่นตัว สดชื่น มีพลัง ส่วนความมืดกระตุ้นฮอร์โมนเมลาโทนิน ที่ช่วยให้เราผ่อนคลายและเตรียมตัวพักผ่อน แต่ความจริงทางกายภาพนี้ไม่ได้อธิบายทุกอย่าง เพราะบางคนกลับรู้สึกผ่อนคลายในที่มืด แม้ไม่ได้นอน พวกเขาอาจนั่งเงียบๆฟังเพลง อยู่กับความคิด หรือแค่จ้องเพดานโดยไม่รู้สึกเบื่อ เหมือนความมืดช่วยให้เขาปิดโลกภายนอก เพื่อกลับมาอยู่กับโลกข้างใน บางคนชอบอยู่ในห้องมืด เพราะมันให้ความรู้สึกปลอดภัย ในที่ที่มืด เราไม่ต้องเจอแสงที่จ้าจนเกินไป ไม่ต้องเจอกับสายตาคนอื่น ความมืดจึงกลายเป็นเสมือนผ้าห่มหนาๆ ที่ห่อหุ้มความรู้สึกของเราไว้อย่างอ่อนโยน ในความมืดไม่มีใครมองเรา และนั่นแปลว่าเราไม่ต้องป้องกันตัวเองจากใคร ในทางจิตวิทยา นี่คือ safe space หรือพื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์ ซึ่งสำหรับบางคน มันไม่ได้เกิดขึ้นจากสถานที่ แต่เกิดจากสภาพของแสง ความมืดทำให้สมองลดการรับข้อมูลจากภายนอกมากขึ้น เมื่อสิ่งเร้าลดลง สมองจึงมีพื้นที่ให้จัดระเบียบความคิดภายในได้มากขึ้น นั่นคือเหตุผลว่าทำไมหลายคนจึงคิดอะไรได้ลึกในเวลากลางคืน หรือรู้สึกเข้าใจตัวเองมากขึ้นเมื่ออยู่ในห้องมืด แต่ในอีกด้านหนึ่ง ความมืดก็มีพลังที่ต่างออกไปสำหรับบางคน มันอาจไม่ใช่ความสงบ แต่เป็นการหลบหนี เพราะในที่มืด เราไม่ต้องเผชิญกับความจริง ไม่ต้องเจอหน้าตัวเองในกระจก ไม่ต้องเห็นโลกภายนอกที่วุ่นวาย บางคนอยู่ในห้องมืด เพราะมันช่วยให้เขาไม่ต้องรู้สึกมากเกินไป นี่คือสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า emotional retreat การถอยกลับเข้าหาความมืด ไม่ใช่เพราะรักมัน แต่เพราะยังไม่พร้อมเจอความสว่าง และในบางกรณี ความมืดนั้นอาจกลายเป็นที่พักพิงของใจที่กำลังเหนื่อย ในทางกายภาพ ความมืดช่วยให้ระบบประสาท Parasympathetic Nervous System ทำงานเด่นขึ้น ระบบนี้คือส่วนที่ช่วยให้เราสงบ ลดความเครียด และฟื้นฟูพลัง ดังนั้น คนที่อยู่ในห้องมืดจึงมักรู้สึกว่าสมองโล่งขึ้นจริงๆ
แต่เมื่อสิ่งนี้เกิดบ่อยๆ สมองก็อาจจดจำว่า ความมืดเท่ากับความสบาย จนกลายเป็นนิสัย หรือรูปแบบพฤติกรรมที่ซ้ำซ้อน ไม่ใช่เรื่องผิด แต่มันสะท้อนว่าความมืดกำลังกลายเป็นสัญลักษณ์ของการพักใจ สำหรับบางคน ความมืดคืออิสรภาพ ในที่สว่าง เราต้องแสดง ต้องจัดการ ต้องยิ้ม ต้องตอบสนอง แต่ในที่มืด เราไม่ต้องเป็นใครเลย เราสามารถปล่อยให้ความคิดไหลไปโดยไม่มีใครเห็น บางคนเปิดเพลงเบาๆ ปิดไฟ แล้วรู้สึกเหมือนได้หายใจอีกครั้ง มันอาจฟังดูเล็กน้อย แต่ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย เสียงแจ้งเตือน แสงหน้าจอ และความคาดหวัง แค่มีมุมมืดของตัวเอง ก็อาจกลายเป็นที่พิงใจที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว แต่แน่นอน ไม่ใช่ทุกคนที่เข้าใจคนชอบอยู่ในห้องมืด บางคนอาจถามว่าทำไมไม่เปิดไฟล่ะ มันอึดอัดจะตาย หรืออยู่ในที่มืดมันดูเศร้านะ เป็นอะไรหรือเปล่า คำถามเหล่านี้ แม้จะมาจากความห่วงใย แต่บางครั้งก็ทำให้คนฟังรู้สึกไม่เป็นที่เข้าใจ เพราะในมุมของเขา ความมืดไม่ได้เศร้าเลย มันคือความเงียบ ความนิ่ง ความเป็นส่วนตัว เขาไม่ได้ปฏิเสธโลก เพียงแค่ขอพักจากแสงของมันสักครู่ ในจิตวิทยาเชิงลึก นี่เรียกว่า sensory regulation คือการที่เราจัดการกับสิ่งเร้ารอบตัว เพื่อควบคุมอารมณ์ภายใน บางคนชอบเสียงเพลง บางคนชอบกลิ่นกาแฟ และบางคนชอบความมืด เพราะมันทำให้รู้สึกว่าสมดุล ในอีกมุมหนึ่ง คนที่ชอบอยู่ในห้องมืดบางคน อาจมาจากความเคยชินในวัยเด็ก อาจโตมาในบ้านที่ไม่ค่อยมีแสง หรือเคยใช้ห้องมืดเป็นที่ปลอดภัยตอนรู้สึกเศร้า สมองจึงจดจำว่าความมืดเท่ากับความสบาย และกลายเป็นพื้นที่แห่งความคุ้นเคยในเวลาต่อมา
แต่ก็มีบางคนที่ใช้ความมืดเพื่อหนีความเจ็บปวด เขาไม่ได้อยากอยู่ในห้องมืดเพราะรักมัน แต่เพราะเมื่ออยู่ในที่สว่าง เขาจะเห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็น เช่น รูปเก่า ความทรงจำ หรือสิ่งของที่กระตุ้นให้คิดถึงใครบางคน ความมืดจึงกลายเป็นทางหนีออกจากการเผชิญหน้า อย่างไรก็ตาม มันไม่ผิดเลย เพราะบางครั้ง การหนีออกจากแสง ก็เป็นวิธีที่ใจใช้พักจากการเผชิญสิ่งที่เกินรับไหว นักจิตวิทยาบางคนอธิบายว่า คนที่ชอบอยู่ในที่มืด มักมีบุคลิก introvert หรือมีแนวโน้มชอบอยู่กับความคิดของตัวเองมากขึ้น เพราะความมืดช่วยให้พวกเขาเข้าถึงจิตใต้สำนึกได้ง่ายขึ้น เวลาที่โลกเงียบลง เราจะได้ยินเสียงของตัวเองดังขึ้น และนั่นคือช่วงเวลาที่หลายคนเข้าใจความรู้สึกตัวเองมากที่สุด
ในทางตรงข้าม คนที่ชอบอยู่ในที่สว่าง มักมีพลังจากภายนอก รู้สึกสดใสเมื่อได้เชื่อมโยงกับสิ่งรอบตัว แสงช่วยกระตุ้นอารมณ์ ความตื่นตัว และแรงบันดาลใจ และนั่นก็ไม่ผิดเช่นกัน เพราะมนุษย์เราทุกคนมีสภาพแสงของใจที่แตกต่างกัน ในทางสัญลักษณ์ของจิตวิทยา แสงมักแทนสิ่งที่ชัดเจน มองเห็น เข้าใจ ส่วนความมืดแทนสิ่งที่ซ่อนอยู่ ลึกลับ หรือยังไม่ถูกยอมรับ การที่ใครบางคนรู้สึกสบายในความมืด อาจหมายถึงว่าเขากำลังยอมรับด้านที่ลึกของตัวเอง ด้านที่ไม่ต้องแสดง ด้านที่ไม่ต้องทำให้ใครเข้าใจ และในทางกลับกัน การที่บางคนกลัวความมืดก็ไม่ผิดนะคะ เพราะความมืดคือพื้นที่ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ มันเต็มไปด้วยสิ่งที่อาจจะมี แต่เรามองไม่เห็น สมองจึงตีความว่าอันตราย เพราะมนุษย์โดยธรรมชาติกลัวสิ่งที่ไม่รู้ ดังนั้น ความชอบหรือไม่ชอบในความมืด จึงสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างเรากับสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นโลกภายนอกหรือโลกภายในใจ ในความเป็นจริงของชีวิตสมัยใหม่ แสงไฟอยู่กับเราตลอดเวลา จากโทรศัพท์ หน้าจอคอม ไฟถนน สมองเราจึงแทบไม่เคยได้ปิดรับแสงเลย และเมื่อเราได้อยู่ในห้องมืด ร่างกายจะรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน ได้พักจากสิ่งเร้าที่สว่างเกินไป นั่นคือเหตุผลที่หลายคนรู้สึกผ่อนคลายในห้องมืด แม้จะไม่รู้ว่าทำไม แต่ร่างกายรู้ เพราะมันคือช่วงเวลาที่ระบบประสาทได้ฟื้นตัว แต่ความมืดก็มีขอบเขตของมันนะ ถ้าเราอยู่ในความมืดนานเกินไป อาจทำให้จิตใจเริ่มถอยห่างจากโลกจริงได้ เหมือนอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยจนไม่อยากกลับออกมา ซึ่งในจิตวิทยาเรียกว่า comfort zone trap
คือเมื่อพื้นที่ที่เคยช่วยเยียวยากลายเป็นพื้นที่ที่ขังเราไว้โดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้น ความมืดไม่ผิด และแสงก็ไม่ผิด แค่ทั้งสองมีหน้าที่ต่างกัน แสงช่วยให้เราเห็นโลก ส่วนความมืดช่วยให้เราเห็นข้างในตัวเอง สุดท้ายแล้ว คนที่ชอบอยู่ในห้องมืด อาจไม่ใช่คนเศร้าหรือคนเก็บตัว แต่อาจเป็นเพียงคนที่ต้องการหยุดรับแสงจากโลกชั่วคราว เพื่อให้หัวใจได้พัก ได้ฟังเสียงของตัวเอง ได้อยู่กับความคิด ความทรงจำ และความสงบที่ไม่มีใครรบกวน บางคนเจอแรงบันดาลใจในแสงเช้า แต่บางคนเจอความจริงของชีวิตในเงามืด ถ้าวันนี้คุณกำลังฟังอยู่ในห้องที่แสงน้อย บางทีสิ่งนั้นอาจไม่ใช่ความเหงาอย่างที่คุณคิด แต่อาจเป็นการพักผ่อนของจิตใจที่คุณไม่รู้ตัว และถ้าคุณรู้สึกสบายในความมืด นั่นอาจหมายความว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เข้าใจตัวเองมากที่สุด ลองถามตัวเองดูนะคะ คุณเป็นคนที่ชอบอยู่ในห้องมืดไหม เพราะมันสงบ เพราะมันคุ้นเคย หรือเพราะมันซ่อนบางอย่างในใจไว้เงียบๆกันแน่ ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอะไรมันก็ไม่ผิดเลยนะคะ เพราะทั้งแสงและความมืดต่างมีคุณค่าในแบบของมัน และบางทีเราก็ต้องการทั้งสองอย่าง เพื่อให้หัวใจมนุษย์อย่างเรายังคงสมดุลอยู่ได้ ในโลกที่วุ่นวายแบบนี้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกแบบนี้ ลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมในคอมเมนต์ คุณรู้สึกยังไงเวลาอยู่ในห้องมืด สงบ เหงา หรือสบาย ฉันอยากรู้จริงๆว่าความมืดของคุณมีหน้าตาแบบไหน ขอบคุณที่ฟังจนจบ ขอให้คืนนี้ความมืดเป็นเพื่อนที่ดีของคุณ ไม่ใช่เพราะมันซ่อนโลกไว้ แต่เพราะมันทำให้คุณได้เจอโลกข้างในใจตัวเองอีกครั้ง